จินนี่นานิชาค่ะ
เจน่าแองเจลิน่าค่ะ พวกเราเป็นนักแสดงจากพิษรักค่ะ Poisonous Love ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับซีรีส์เรื่องนี้
โหก็เอาจริงนะคะ วันนี้คือวันเปิดตัวโรงพยาบาลรามคำแหงสองใช่ไหมคะ พวกเราอะถ่าย
เปิดแผนก เปิดแผนก
อ๋อเปิดแผนก โอเค
เปิดเปิดแผนกรังสีวิทยาใหม่อะค่ะ ของโรงพยาบาลรามคำแหงสอง
ใช่ แต่ว่าพวกเราอะถ่ายซีรีส์กันที่นี่ด้วยค่ะ ก็เลยได้มีโอกาสมาร่วมงานแล้วก็เหมือน
ใช่ค่ะ
celebrate ด้วยกัน
ใช่
เราก็ถ่ายเสร็จไปประมาณ
สองเดือนกว่าแล้วเนาะใช่
สองเดือนกว่าได้ค่ะ ตอนนี้ก็คือมี pilot กับ teaser ออกแล้ว teaser เพิ่งออกไปค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้าง teaser ออกมากระแส
ฝากไปดูด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ โห ตื่นเต้นเลย
โอ้
ตื่นเต้นเพราะว่าเราทั้งสองคนไม่เคยแสดงอะไรมาก่อนเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าคือตอนแรกจะกดดันนะคะ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมาก แต่ว่า คือถ้าเกิดคนเรามันไม่ได้มีครั้งแรก มันก็จะไม่มีครั้งสองครั้งสามถูกต้องไหมคะ ก็คือโอเค ทุกคนต้องมีครั้งแรกอยู่แล้ว ก็คือเราก็ทำเต็มที่อะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็จะเหมือนดีขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่ว่าครั้งแรกเจ๊ก็เต็มที่กับมันมากๆค่ะ
แล้ว feedback
พี่เจนนี่ล่ะ ค่ะ
feedback ที่ออกไปเป็นไงบ้างคะ pilot ที่ออกไป
โหย ก็เกินคาดนะ
ใช่
ความจริงแบบว่าไม่คิดว่าจะมีคนดูหรือว่าคน support คนสนับสนุนเยอะขนาดนี้ก็คือแบบนี่นั่งไล่อ่านคอมเมนต์ไล่อ่านจนตาเปียกตาแฉะตาดำเลยค่ะทุกคน <laughs> คือแบบ คือตอนแรกเราก็คิดว่าเออก็คงมีคนดูแหละมีแฟนๆนิยายรอดู แต่ก็ไม่คิดว่าเออพอปล่อยออกไปแล้วก็จะมีคนรักมากถึงขนาดนี้ก็ต้องแบบขอบคุณแฟนๆขอบคุณทุกๆคนที่สนับสนุน แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยที่แบบคอยถามคำถามพวกเรา ใช่จะได้แบบว่า
ค่ะ
บ้างคะเขาพูดถึงยังไงบ้าง
โห
เขาพูดถึงยังไงบ้างเหรอคะ คือตอนแรกใช่ไหมคะ ตอน pilot ออกอะค่ะ เจไม่กล้าดู เจไม่กล้าดู ไม่กล้าอ่านคอมเมนต์ เพราะว่ากลัวแบบ เฮ้ยมันจะแบบโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ย เจก็แบบเพื่อนอะเป็นคนดูก่อน เพื่อนเป็นคนอ่านด่านแรกก่อน เจก็บอกว่าถ้าเกิดแบบมันโอเคแบบถ้าเกิดมันไม่โอเคอะไม่ต้องบอกนะ เดี๋ยวแบบรู้สึกแย่ เพราะตอนนั้นมันก็ pilot ออกแล้วก็ถ่ายเราก็ยังถ่ายกันต่อ
ยังถ่ายกันอยู่ใช่
ใช่เรายังถ่ายกันอยู่ค่ะ ก็คือเหมือนจะกลัวแบบ เออเดี๋ยวมันรู้สึกแย่กลางคันอะไรเงี้ย แต่เพื่อนก็โทรบอกว่าดูเลย โอเคอยู่ โอเคอยู่คืออะไรคะ <laughs> แล้วบอกว่าโอเคมันก็มีทั้งแบบดีแล้วก็ไม่ดีค่ะ แต่ว่าโดยรวมก็คือ โอเคมันก็ยังไม่ได้ไม่ได้แบบ feel bad ขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะ เพราะเราก็เหมือนทำทุกวันให้มันแบบดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นค่ะ
ใช่
บทบาทเป็นยังไง
ค่ะส่วนตัวก็จินนี่ก็เล่นเป็นหมอเปรมก็จะเป็นหมอที่แบบค่อนข้างดุแล้วก็ strict แต่มันก็คล้ายๆเราในชีวิตจริงตรงที่ว่าแบบ เราก็แบบ คือเราก็แบบดุน้องบ้างบ้าง เราดุเธอบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยไม่เยอะไม่เยอะเยอะ
โอเค
ไม่เยอะไม่เยอะ
เต็มที่เลย
ไม่เยอะไม่เยอะแต่ว่าส่วนตัวจะเป็นคนชอบแบบชอบความเป๊ะชอบความแบบมีระเบียบวินัยแล้วเป็นคนพูดไม่เก่งค่ะความจริงแล้วหมอเปรมในซีรีส์เป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าถ้าเกิดมีใครมาทำให้รำคาญเนี่ยก็จะแบบ พูดเก่งทันทีเลย
เช่นเรา
เจน่าล่ะเจน่า
หนูหนูรู้สึกก็ภูมิใจนิดนึงนะคะที่ทำให้เขาพูดเก่งแต่เขาไม่ได้พูดไงคะเขาด่าในซีรีส์อะ
ไม่ได้ด่าก็พูดด้วยมีเหตุมีผลให้แบบอืม
อ๋อ อ๋อ โอเคโอเค
character เราเป็นไงเจน่า
character จะเล่นเป็นแพทค่ะแพทซึ่งเป็น ดารานักแสดงค่ะในซีรีส์คือบทบาทในซีรีส์อะค่ะใช่แล้วก็ เราก็ค่อนข้างที่จะครอบครัวค่อนข้างที่จะอู้ฟู่ <laughs> มีฐานะอะไรเงี้ยค่ะชีวิตก็สบาย มีแบบเราก็จะปกป้องเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าใน teaser มีฉากเด็ดแล้วนะคะที่บอกที่ลงมาจากข้างล่าง เป็นทางกลับรถของโรงพยาบาลนะคะที่คอยส่งอะค่ะแล้วเขาโดนเหมือนเขาโดนกำลังเหมือนแบบฉุดกระชากลากถูอยู่แล้วเราขับรถเราเปิด ประตูออกมาเราบอกคุณจะทำอะไรอะ
เอ
กลางโรงพยาบาลรามคำแหงเลยคือแบบพยาบงพยาบาลตอนนั้นก็คือแบบฮะแบบอะไรนะคะเกิดอะไรขึ้นคะแบบ
ย แต่ว่าเราตกใจรถเธอนะ
อ๋อ
เธอขับรถมาอย่างนี้เลยบรึนแล้วแบบเราแบบเฮ้ย
ค่ะ
อันนี้คือเล่นเป็นเป็นตัวเองเลยไหม
เฮ้ยพี่
character เล่นเป็นตัวเองเลยไหมคะ
คล้ายๆค่ะแต่ว่าในซีรีส์จะต้องโตกว่าหน่อยในเพราะว่าในนิยายอะค่ะอายุ แพทอายุน่าจะประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเกินตัวเอ้ยเกินเออใช่เกินตัวเกินวัยเกินวัยใช่ค่ะก็คือเหมือนต้อง
เกินวัยเกินวัยถูกแล้วถูกแล้ว
เอ๊ะอายุยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าทำตัวยังไงนะ ก็ต้องไปหาข้อมูลอยู่ค่ะใช่
เท่าไหร่นะตัวจริงอายุเท่าไหร่
กำลังจะยี่สิบค่ะ
ยี่สิบเก้าลบสิบ
เออ
อันนี้เราเล่นเป็นคู่กันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เสิร์ฟความจิ้นกันยังไงบ้าง เสิร์ฟความจิ้นให้แฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
เราอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกันบ่อยค่ะ
ใช่
แบบหมายถึงว่าเราทำ คือเราแทบไม่ได้แยกจากกันเลยอะค่ะหมายถึงว่า <laughs> ด้วย
วันวันนี้มาอีเวนต์เมื่อวานเราก็เพิ่งอยู่ด้วยกันมาค่ะ
แล้วก็ ใช่เราก็เหมือนแบบทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะในชีวิตจริงเราก็สนิทกันค่ะมันก็เลยเหมือน หนูรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีที่แบบเออมีอะไรจะได้คุยกันอะไรเงี้ยเพราะเรายังต้องอยู่กันอีกนานนะคะ
ใช่
love scene เยอะไหมคะ
ต้องดูเอาเองค่ะ
ใช่
ใช้เวลานานไหมคะกว่าแบบทั้งสองคนจะสนิทกัน
โห
จูนกันติดอะไรอย่างเงี้ย
กำแพงยังไม่ทันได้ก่อเลยค่ะ
เออ
ก็ถล่มเลยค่ะ
ใช่
เป็นคำเจน่านะคะที่ก็ต้องบอกชาวชาวเพื่อนๆชาวเน็ตทุกท่านนะคะ ที่ตัดเอาคลิปน้องไปลงเป็นเจน่าสคอร์นะคะ ก็กำแพงยังไม่ทันได้ก่อเลยค่ะ ก็ถล่มเลยค่ะ เจอกันวันแรกโดนน้องหลอกหอมแก้มในวันออดิชั่นค่ะ
ไม่ด้วยบทด้วยบทค่ะมันต้อง cast หนูหนูหนูอยากทำให้เต็มที่ไง
เฮ้ย พิซซ่ามา อืม ไอเรา
เอ้ยอะไรอ่ะ
ไอเราก็แบบ พิซซ่าฮะอะไร
แล้วก็แบบ
แล้วพอหันกลับมาปุ๊บ อืม
เออเป็นประมาณนี้
เราโดนเลยค่ะ เจอกันครั้งแรก เจอกันวิแรกพูดจาแนะนำตัว ขึ้น cast ปุ๊บ เราโดนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ดราม่าอะไรก็เยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ ทั้ง love scene ทั้งดราม่า
ดราม่า
เป็น part ของดาว
ดราม่าดราม่าอะไรคะ
แบบว่าความเข้มข้น
อ๋อหมายอ๋อหมายถึงในเรื่องมันร้องไห้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอ๋อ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 
ซีนดราม่าอะไร
เออเออซีนดราม่า
ค่ะก็ค่อนข้างที่จะเศร้าอยู่ค่ะ
ดูดูดูจากหน้าตาของพวกเราแล้ว คิดว่าดราม่าไหมคะ
อันนี้อันนี้คือน้ำตาแบบออกง่ายไหมเวลาเล่นซีนอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
มี trick อะไร
อยากร้องไห้ทั้งวันเลยใช่ไหม
พี่จินนี่ร้องไห้เก่งมากแต่คือหนูแบบหนูยืนอะแล้วแบบแต่มันก็มีมันเป็นบางวันมันเป็นบางวัน
ที่เครียด ที่เครียดกับงานอะเจมที่เครียดกับงาน ต้องเข้าใจด้วยนะคะ หมอหัวใจงานหนักมากก็จะร้องไห้ง่ายหน่อย
เจน่าก็ร้องเพลงให้ฟังเปล่าร้องเพลงเก่งนี่
ร้องเก่งมาก
พี่ พี่จินนี่ร้องไห้จะร้องเพลง
<laughs>
สุดยอด
ดาราสาวค่ะทำได้หลายอย่าง
เออ
สวยขนาดนี้
เจน่าเป็นนักร้องช่องสามด้วยนี่ใช่ไหม
เออเป็นฝึกอยู่สักพักหนึ่งค่ะใช่ใช่ค่ะเหมือนร่วมโปรเจกต์อยู่ช่วงหนึ่งค่ะแล้วก็เหมือนได้มีโอกาสได้เข้ามาทำตรงนี้ค่ะก็ก็ happy ค่ะ happy กับทั้งสองอย่างก็ถือว่าได้ได้ skill ติดตัวมาค่ะได้ทั้งแบบเรื่องการร้องการเต้นอะไรเงี้ยอยู่บ้างค่ะใช่
อย่างซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยพี่ติ๊กกัญญารัตน์เป็นผู้จัดเป็นยัง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไงบ้างคะอ่าเมาเมาผู้จัดนิดนึงค่ะ
พี่ติ๊กเหรอคะ พี่ติ๊กน่ารักแบบพี่ติ๊กก็จะมีสองมุมแบบมุมตั้งใจทำงานกับมุมแบบ
มุมน่ารักมุม spoil พวกเราใช่
spoil มุมน่ารักอะไรเงี้ย ค่ะตัวดู
พี่ติ๊กมาเฝ้าเราทุกวันเลยนะ ที่เข้ากองคือพวกเรามีกี่คิว พี่ติ๊กก็มาตามนั้นเลยค่ะ แล้วพี่ติ๊กไม่ได้มามือเปล่า
ขนม
พี่ติ๊กแบกขนมมาให้ด้วยแล้วไม่มีใครกิน แล้วพี่ติ๊กก็แบกกลับไปทุกวันเลย แต่ก็ยังจะแบกมาวันใหม่เนื่องจากกลัวน้องเหนื่อย แล้วบางทีหนูเหนื่อยแล้วหนูก็บ่นพี่ติ๊กพี่ติ๊กหนูอยากกินช็อกโกแลตอ่ะก็จะแบกมาให้พอแบกเสร็จปุ๊บเฮ้ยชุดมันรัดแน่นกินไม่ได้แล้วพี่ติ๊กวันนี้หนูกินไม่ได้ละแบกกลับไปพรุ่งนี้พี่ติ๊กหนูอยากกินช็อกโกแลตแบกมาใหม่ ต้องขอบคุณพี่ติ๊กมากจริงๆที่คอย support พวกเราสองคนแล้วก็เพื่อนๆอีกตั้งหลายๆคนในกองนี้ค่ะถ้าไม่มีพี่ติ๊กพวกเราก็คงจะเหนื่อยมากกว่านี้อีกใช่
ซีรีส์ใกล้จะ on air แล้วฝากนิดนึงค่ะ
อ๋อซีรีส์ใกล้จะ on air แล้ว
ได้
ค่ะวันนี้วันนี้ณวันนี้นะคะเราได้วัน on air เรียบร้อยแล้วก็คือวันที่ยี่สิบกันยาค่ะช่องทาง Channel วัน
ค่ะช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ
ช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ
ฝากด้วยค่ะเอาฝากด้วยความสนุกค่ะ
พี่จินนี่เลย
ค่ะก็สุดท้ายแล้วอย่าลืมมาติดตามพวกเราแล้วก็ติดตามความสนุกของพวกเราได้ตเอ่อตามช่องทางต่างๆนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียทุกช่องทางเลยค่ะ พิษรัก Poisonous Love แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ North Star Entertainment ค่ะ ก็อย่าลืมมาติดตามพวกเรากันเยอะๆนะคะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างด้วยเร็วๆนี้นะคะ
ติดตามไลฟ์ TikTok หนูด้วยนะคะ
ใช่ติดตามไลฟ์ TikTok ของพวกเราด้วยนะคะ จะมาเมาท์มอยเอ่อเล่นสกุชชี่ร้องเพลงอะไรก็ว่าไป
แอคหนูแอคแอคหนูอัพไวกับ official ค่ะ
<laughs>
<laughs> เราเล่นเราเล่นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ